สวัสดีครับ พี่น้อง ลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับ กับบ่าวอุบล Channel ครับ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่นาครับ ตอนแลงๆ ครับ มาเลาะเบิ่งข้าวครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอุบล Channel เด้อครับ พามาเลาะเบิ่งข้าวครับ ยังบ่ทันพอเกี่ยวครับ ข้าวหว่านหล้าครับ ข้าวเหนียวสุพรรณครับ ปีนี้ราคาข้าวก็ยังไคแหน่อยู่ครับ ราคาดีอยู่ ตันละหมื่นนี่ก็ยังถือว่าดีอยู่ครับ หมู่เขาขายเบิดแล้ว ยังแต่ของบ่าวอุบลบ่ทันได้พอเกี่ยวอยู่ครับนี่ กำลังพอเหมา เป็นจั่งใดน้อครับน้อ ทางบ้าน พี่น้องเกี่ยวกันแล้วหรือยังน้อ ข้าวเหนียวครับ ขายได้ราคาอยู่บ่ครับ FC ฝาก FC คอมเมนต์เข้ามาช่องบ่าวอุบลได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดขายข้าวเหนียวได้ราคาหลายครับ อยู่ทางจังหวัดอื่นครับ อยู่จังหวัดอุบลนี่ ผู้ขายก่อนก็บ่ถึงครับ ผู้ขายรุ่นก็ได้หมื่นกว่าๆ อยู่ครับ ตันละหมื่นกว่าๆ ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวยามมื้อแลงครับ อากาศเย็นๆ ครับ หลังฝนตกรินปรอยๆ ครับ ฝนตกเช้าครับนี่ ข้าว 15 ก็เริ่มออกรวงแล้วครับ เริ่มจะออกรวงแหน่กันแหน่แล้วครับ พี่น้องลูกหลานอยู่กรุงเทพกรุงไทย เห็นภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็ คนที่อยู่กรุงเทพก็คิดฮอดบ้านนะครับ ปีนี้สิได้จักตันล่ะครับนี่ หม่องงามก็งามอยู่ครับ งามแหน่อยู่ปีนี้ ข้าวเหนียวสุพรรณบุรี สิเว้าหลายหลายแล้วมันสู้ไอ้แม่โจ้กับหอมนาคาบ่ได้ดอกครับ ข้าวหอมนาคากับข้าวแม่โจ้นี่ สิได้หลายครับ มันงาม สิหลายกว่ากันเด้อครับ รวงงามบ่ครับ รวงข้าว พันธุ์สุพรรณบุรี แถวบ้านผมนี่ขายเบิดแล้วครับข้าวเหนียว อยู่บ้าน อยู่อำเภอพิบูลครับนี่ อำเภอพิบูลมังสาหาร บ้านผมอยู่อำเภอเดช ข้าวเหนียวนี่เขาเกี่ยวแล้ว ขายเบิดแล้วครับ เหลือนิดๆหน่อยๆครับ ผู้เอาไว้กินครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไปส่ำนี้ก่อนครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวอุบลนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ พอได้ถ่ายคลิป เป็นกำลังใจถ่ายคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้บ่าวอุบลขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ